สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ร้านจุดนัดพบนะคะ วันนี้จะมาแนะนำ กิโลนะคะ เครื่องชั่งดิจิตอลนะคะ จะเป็นรุ่น B08 นะคะ ตัวนี้นะคะจะมาพร้อมกับกล่องสีน้ำเงินนะคะ ตัวเครื่องจะเป็น body พลาสติกสีขาว หน้าจอสีเทาแบบนี้นะคะ แต่ว่าหน้าจอจะมีไฟเรืองแสงให้นะคะ ตัวนี้สามารถรับน้ำหนักได้นะคะ 7 กิโลนะคะ ตัวนี้ 7 กิโลค่ะ เดี๋ยวลองเปิดให้ดูนะคะ ก็ด้านหลังด้านหน้าตัวเครื่องจะเป็นแบบนี้นะคะ แบบนี้เนาะ แล้วก็ถาดรองน้ำหนักนะ ด้านหลังจะเป็นแบบนี้นะคะ เปิดใส่ จะมีแป้นรองกันลื่นด้วยนะคะ ตัวนี้แป้นรองกันลื่นอย่างดีนะ ใส่ถาด ใส่ถาดแล้วนะคะ ก็กิโลก็จะขึ้นนะ อย่างนี้นะคะ อันนี้จะเป็นถาดรองน้ำหนักนะคะ เห็นไหมคะ ตัวนี้คือถาดรองน้ำหนักนะคะ มันจะมีไฟเด้ง เราสามารถกดปุ่ม Tare ได้ด้วยนะคะ กด unit ได้ แล้วกด unit กดปุ่ม Tare น้ำหนักก็จะหายไปนะคะ สามารถตัดน้ำหนักได้ด้วยนะคะ กด Tare แบบนี้ก็จะเป็นศูนย์ เห็นไหมคะ กดวางของเข้าไปก็จะเป็นน้ำหนักจริง แบบนี้
สินค้าตัวนี้นะคะใช้ทนมีสต็อกพร้อมจัดส่งค่ะ สนใจสามารถสั่งซื้อกันเข้ามาได้เลยนะคะที่ LINE @MTP007 ขอบคุณค่ะ